สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ งานของสะสม Venom นะ ตอนนี้ก็ Venom สามกำลังเข้าโรงนะ ก็ นี่เลยนะครับ ก็ ตัว Venom งานตัวนี้นะ เป็น วัสดุเรซินนะครับ ก็มีความสูงอยู่ราวๆประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เซนประมาณ นะครับ ประมาณ สิบห้า เซน นะครับ ก็ ความกว้างก็น่าจะอยู่ราวๆวัด ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะ ประมาณ หลุด ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับ ก็ตัวงาน เป็นเรซินเนี่ย มันก็จะมีตัวตรงนี้นะ ที่เป็นแม่เหล็ก เป็นงานเอฟเฟกต์นะ สองงาน นะ นี้สั่งมาจากจีนนะครับ ก็ส่งไวนะ ที่ร้านส่งไวแพ็คดีมากนะครับ ก็ สินค้าไม่เสียหาย ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียด ตรงดวงตาก็ ออกสีฟ้าๆขาวๆนะ ฟันก็ออก แนวเหลืองๆ ถ้าเกิดว่าใคร เก่งทางด้าน repaint นะ ก็ ไปทำสีใหม่ได้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าสีมันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ แต่โดยรวมๆแล้วถือว่าโอเค ก็เดี๋ยวมาดู รอบๆกันนะ นะ งอเป็นตัว เหมือนกุ้งเลยนะ งอเหมือนกุ้ง แต่เสียดายไม่มี เอฟเฟกต์ที่เป็นหัว เวนอมจิ๋วนะ ก็ เอฟเฟกต์น้อยไปหน่อยแต่ถามว่ามันก็โอเคอยู่นะ เกรดราคาอยู่ประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยว ปักหมุดลิ้งก์สินค้าไว้ให้ใต้คลิปนะครับ